วงจรต่ำตัด โดยใช้ Solid State Module นะครับ ตอนนี้ผมมาต่อเข้ากับระบบลูกค้าแล้วครับ เพราะว่าเครื่องนี้นะครับผมไม่มีวงจรต่ำตัดนะครับ เราก็เลยมาต่อเข้ากับระบบ ตอนไฟออกของอินเวอร์เตอร์นะครับ คือไฟ AC นะครับ ตอนนี้แรงดันแบตอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ ผมจะตั้ง ตัดไปที่ 24.2 โวลต์นะครับ เรามาดูกันว่า แรงดันที่ 24.2 โวลต์จะตัดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดโหลดแค่ ตัวแบตเตอรี่คือหัวแรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีพัดลม 2 ตัว ฝั่งนี้หลอดฟลูออเรสเซนต์หลอด LED ครับ 3 นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็เป็นพัดลมอีก 2 ตัวนะครับ รวมเป็น 4 ตัว แล้วก็หลอดฟลูออเรสเซนต์ 6 หลอดนะครับ เรามาดูกันว่า มันจะดับตอนไหนนะครับ จะเข้าไปในห้องกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ เหลือ 25 โวลต์นะครับ ตัวสถานะของแบต อินเวอร์เตอร์อยู่ที่ 74% นะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ คือใช้ไฟจากแบต ลิเธียม ล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้ลงมา 24.9 แล้วนะครับ มาดูกันว่าที่ 24.2 จะตัดการทำงานหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เมื่อตัดเสร็จแล้วผมจะเปิด แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จแบตนะครับ จะเริ่มทำงานที่ 26 โวลต์นะครับผม ก็คือบวกอีก 1.8 นะครับ ก็คือ 24.2 บวก 1.8 ก็คือ 26 นะครับผม จะเริ่มทำงาน เราจะมาดูกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ Solid State ก็ สั่งตัดการทำงานของ แหล่งจ่ายฝั่ง AC ของอินเวอร์เตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ไฟสถานะจะไม่โชว์นะครับ ก็คือเพื่อป้องกันแบตเตอรี่ หมด ก่อนกำหนดนะครับ แต่ว่าตัว BMS ตัวนี้ก็ เป็นตัว protect แบตเตอรี่แต่ละเซลล์แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ให้ต่ำกว่า 2.5 โวลต์ต่อเซลล์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราผมใช้แผงโซล่าเซลล์เนี่ยชาร์จกลับขึ้นไปให้ทำงานที่ 26 โวลต์นะครับเราดูว่าสถานะการทำงานของตัว Solid State เนี่ยจะทำงานหรือเปล่านะครับ ก็คือผมตั้งไว้ 24.2 บวก 1.8 ก็เป็น 26 โวลต์นะครับ เราไปดูกันว่า Solid State ตัวนี้จะทำงานหรือเปล่าครับ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศวันนี้ มีฝนตก ไม่รู้จะชาร์จถึงหรือเปล่านะครับ 26 โวลต์เรามาลองดูกันครับ เห็นไหมครับพัดลมอะไรดับหมดแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกัน ผมเปิดตู้ก่อน อ๋อ PV เข้ามานะครับ มาแล้วครับ PV กำลังชาร์จ ช่วงหน้าฝนตอนนี้ชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ได้แค่ 78 74 โวลต์ แอมป์ได้แค่ 89 แอมป์เองนะครับ ก็ไม่แน่ใจวันนี้มีโวลต์จะเต็มหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะโวลต์จะขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมที่ 26 โวลต์นะครับผม โอเคครับ ครับผม เมื่อกี้แดดชาร์จถึง 25 นะครับ เมื่อกี้ผมปรับตั้งใหม่ให้เร็วขึ้นนะ ผมมี 25 แล้วเมื่อกี้ วงจรก็ต่อการทำงานเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็วันนี้ฝนตกนะครับผมแดดชาร์จน้อยมากนะครับ 7 แอมป์นะครับ ก็ชาร์จเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้จนถึง 25 ที่ผมตั้งมาใหม่นะครับผม แต่ว่าตัดอยู่ที่ 24.2 เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กระแสกินอยู่ตอนนี้ก็ 7 แอมป์ 7 แอมป์นะครับผม 8 แอมป์นะครับผม เอาฝั่งโซลาร์เซลล์ไปใช้ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ วิ่งจากแบตไปใช้น้อยลง เพราะเป็นช่วงกลางวัน ฝนก็ยังตกอยู่นะครับผมปรอยๆนะครับ โอเคครับผม ระบบนี้ก็ไว้ protection แบตเตอรี่นะครับผม protection แบตเตอรี่ เพราะว่าตัวเครื่องตัวนี้ไม่มี protection ฝั่งโวลต์แล้วมันตัดให้นะครับผม เราเลยต้องหาอุปกรณ์มาเพิ่มในระบบนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจสอบถามได้นะครับ ป.พัชญ์วิศวะนะครับผม ยังไงเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมของ YouTube นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ